ครับก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ พี่พงษ์จาก iuweb.net นะครับ เดี๋ยววันนี้พี่ก็จะมาพูดถึงส่วนประกอบต่างๆของโปรแกรม Photoshop เบื้องต้นกันนะครับ ก็ตอนแรกก็ให้น้องๆเปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมานะครับ ซึ่งโปรแกรม Photoshop จะประกอบไปด้วย 1 เมนูด้านบนนะครับ แล้วก็ 2 คือแถบตรงนี้ที่ติดกับเมนู ซึ่งจะเป็นรายละเอียดเมื่อน้องๆทำการคลิกแถบเครื่องมือด้านนี้นะครับ เมื่อเราคลิกแถบเครื่องมือด้านนี้แล้ว พวกรายละเอียดต่างๆ ก็จะมาขึ้นตรงแถบ ด้านล่างเมนูตรงนี้นะครับ ให้สามารถปรับค่าได้ แล้วก็ตัว layer ตรงด้านขวามือของน้องๆนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทดลองสร้างไฟล์กันดูนะครับ ก็ไปที่ไฟล์ ก็ new ขึ้นมานะครับ ซึ่งในส่วนของหน้านี้นะครับ ตรงส่วนของนี้ก็จะเป็นการปรับ ค่าต่างๆ ปรับค่าของโปรแกรมนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ก็คือปรับความกว้างความยาว แล้วก็ความละเอียดของโปรแกรม ก็ตรงค่าตรง Color Mode ตรงนี้นะครับ จะมีอยู่2โหมด คือโหมดที่เป็น RGB กับก็คือเปิดในคอม เปิดดูกับหน้าจอกับโหมดที่งานปริ้นก็คือเป็นพวก CMYK นะครับ แล้วก็ตรงค่า background ตรงนี้ไว้คือ background เป็นสีขาว แต่ถ้าเลือกตรงด้านล่างอันล่างนี้ครับ background เราจะไม่มีครับสำหรับคนที่เซฟเป็นไฟล์ PNG นะฮะก็จะไม่ติดภาพ background ขึ้นไป ตรงนี้พี่ขอใช้เป็น A4 แล้วกันนะครับ A4 ปุ๊บ นี่ก็คือหน้าต่างเมื่อเรากดมาแล้วครับ ก็คือส่วนของพื้นที่ที่ใช้ทำงานนะครับ ตรงนี้ นี่ก็คือพื้นที่ที่เราใช้ในงานทำงาน แล้วก็ ตรงนี้นะให้น้องสังเกตตรงคำว่า layer นะครับ ตรงนี้เหมือนกับการทำงานของโปรแกรม Photoshop ก็เป็นเหมือนกับ การซ้อนนะครับ layer ไหนที่อยู่ด้านบนตรงนี้ก็จะอยู่ปิด layer จะอยู่ด้านล่างครับพี่ขอวาดรูป การให้น้องเข้าใจง่าย มาเป็นสีเขียวแล้วก็สร้าง layer ใหม่ขึ้นมา ขอวาดเป็นสีดำ นี่ครับ ตอนนี้ layer สีเขียวอยู่ด้านล่างให้น้องสังเกตดูช่วงตรงนี้เห็นไหมครับ ก็สีดำอยู่บนก็จะปิดแต่เมื่อไหร่ที่เราจับคลิกแล้วก็ลาก layer สีเขียวมาไว้ด้านบนเห็นไหมครับ ก็จะเห็นความแตกต่างนี่คือการทำงานเบื้องต้นของ Photoshop นะครับ แล้วก็ตรงปุ่มตรงนี้ undo หรือว่าปุ่ม history นะครับ น้องๆสามารถกดกลับไปได้ เวลาทำงานไม่เอาแล้วสามารถกดกลับไป หรือว่าจะกลับไปค่าเริ่มต้นของโปรแกรมนะครับ แล้วก็บางคนอาจจะเครื่องมือหายอะไรครับก็ให้ลองมาดูที่ Windows นะครับ ก็คลิกเลือกตรงนี้ก็จะเปิดพวกเครื่องมือขึ้นมาให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเป็นการพูดถึง หน้าตาของโปรแกรม Photoshop ง่ายๆ แล้วก็ พวกที่เราจะทำกันนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราจะมาเริ่มการ เล่นกับตัวอักษรนะครับกับ Photoshop ก็ขอบคุณครับ